ต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับ อ่าไปเอาโซ่มาแล้วครับผม EP สองฮะ ต้องเอาเอ่อ เออเราบอกขึ้นขึ้น เอาเอาเราเรานี่นี่นี่ เกี่ยวใส่นี่ดึง <laughs> เออทองนี่นี่ดูเรามันจะเอาเกี่ยวดึง <laughs> ขึ้นไหมเอารถไถดึงขึ้นไหม ขึ้นจะเอา ลองดูครับ ลงว่าเอารถไถดึงน่าจะขึ้น มาลองดูกัน มาลองดูกับพลังยันมาครับ เอาทางไหนดึง
อะไรด้วย
เอา ช่วยกันครับ ธงบอกว่า ต้องเอา ผ่านหน้าดึงครับ มาดูกันว่าจะขึ้นได้ไหมถ้าขึ้นไม่ได้ก็ต้องเอารถดำไปใส่ดิน มาดึงอันตรายนะครับอันตราย
ไปมาเลยมาเลยท้องท้องเลยท้อง
ของรอดเลย เออของรอดใบมีดเลย ดึงใกล้ๆอ่ะมีแรงหน่อย เอาอันตราย โอ้ เอ้ยเอ้ยไปไปไป ไปไปไป ไม่ขึ้นครับ ต้องเอากลางๆไปพี่หน่อยรถปัดเลย เอา มันจมลึกจมลึก ต้องให้เจ้าอามไปเอาดินใส่รถมา อ่า
เฮ้ยมันครับ
<laughs> เหม็นยาง เหม็นยางอย่างเงี้ยเหม็นยาง มัดใหม่มัดใหม่
ประมาณนี้ก็ได้มั้งมันไม่ไกลหรอกมั้ง
ฮะ
มันไม่ไกลหรอก
เออ โซ่มันใหญ่มัดได้มัดลึกๆหน่อยก็ได้
เพื่อน
ไอตัวประกับรัดมันหลวมหรือเปล่าไม่รู้ตัวประกับรัดมันหลวมมันก็หลุดได้
ประมาณนี้ประมาณนี้หลุดไหม
เดี๋ยวก็รู้
แต่ว่าขั้นขั้นขึ้นมาตรงๆนี่ยกดำน่ะ
เอาไอ้นี่ก็ได้เอาเข้าอีกก็ได้เหรอ แก้ออกเอาให้มันเหลือเหลือส้นเยอะๆหน่อย ได้หรอกอ่ะดึงเข้าไปอีกอีกสักสองสามข้อ เออนั่นแหละ อ่ะ ว่าเอารถเสียบอยขึ้นก็จะจอดพักกินข้าวครับตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว มาจมช่วงมาจมช่วงพักเบรกพอดีด้วย มันก็เลยลำบาก เราจะไม่ทิ้งกันเราจะไม่ปล่อยนายไว้ข้างหลัง เราจะเอาชีวิตนายกลับบ้านให้ได้ <laughs> เอา เราจะไม่ทิ้งศพนายไว้ในสนามรบ
เหลือกี่ตมแล้ว
<laughs> นี่ครับ ตอนนี้ก็ น่าจะวันนี้จบแน่นอนครับเสร็จ นะเสร็จยังไงก็เสร็จครับ แดดส่องแดดส่องมองไม่เห็น เฮ้ยธงลงไปทำไม ธงลงไปมุดขี้ตมเลย
ประมาณหาที่เที่ยวอะไรเต็มเลย
เต็มแต่ยังว่าบายกับเต็มยังวะ อ่ะ มาดูรถไถทำงานรอไปก่อนครับ ต้องเอาหน้าดินไป ไปลงตรงนู้นเพื่อให้รถไถลงไปยืนได้แล้วก็เอารถหกล้อ ใส่ดินหนักๆมามาดึง ค่อยๆอัดไปเรื่อยๆครับ
ดีนะผมมาเนี่ย เจ็ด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 มาหอดบึ๊บเลย
มันถือมองดินหัก มันถือมองรอยต่อดิน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเว้ย <laughs> ทงโหดจังวะ โอ้ พลังยันมาสี่สิบเก้าครับ นี่ทนไม้ทนมือดีมากเลยยันมาทีมงานโทหนึ่งเนี่ย นะ นึกว่าจะไม่รอดตั้งแต่สมัยหมอตาลขับแล้ว ก็อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ครับ ผ่านมาหลายมือมาก เล็กสจวตก็ขับมาแล้ว ต้อมหมอความนะครับโอ้เมื่อก่อนนี่ อยู่มายาวนาน รถไถคันนี้ทนด้วย เออหลายมือมากครับแต่ว่าก็ทนไม้ทนมือ เครื่องดีมากเลยเครื่องมัน
ไอ้นี่นะครับเล็กครับ
อืม เอาเจ้าอามเอาดินมาแล้วครับ โอ้พ่อพ่อลงลงลง พ่อ ลงเลยลงไปเยอะแล้ว มันจะมันจะไม่มีแรงกระชาก
มันจะไปเอาไหมจะไปเอากับมันจะตีมันใหญ่
ฮะ
มันจะไปเอามากกับมันจะตี
แมน อ่ะเดี๋ยวของโซ่ให้เจ้าอามครับ เอกเอกเอก เออ ค่อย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  ค่อยค่อยๆเด้อ ค่อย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 ๆ เอาให้พร้อมๆกันเด้อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพอโซ่ขาด เอาเอาใหม่ครับ
ต้องอยู่ไกลๆครับอันตราย
ไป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  ไป เออขึ้นแล้ว พอ พอพอพอ ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยพอพอ
ขอบใจแล้ว
เรียบร้อยครับโซ่ขาดแต่มันขาดไม่เยอะครับก็เปลี่ยนตะขอก็ปลดตัวนี้ครับ ออกแล้วก็ร้อยใหม่นะครับ แต่โซ่มันก็แค่จะสั้นลงแค่นั้นเอง นะ ทีนี้ปัญหาก็คือว่า อ่า พอพอ ต้องให้มันลองยกดำดู เดี๋ยวเด้อเอ็กดูเด้อ บอย บอย บอยลองยกดำเบิ่งดู เดี๋ยวลองเบิ่งซื่อๆ บ่มีเลยเนาะ เรียบร้อยครับ พอพอพอรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว เออพอแล้วพอแล้วไม่ต้องปั่น นี่ครับ
จะไปที่บ่อ
นู่นนะเดี๋ยวไปที่บ่อแล้วให้แมคโครยกให้ครับ เอาดินออกไปทำเอามา ฮะ เอาเทแล้วเหรอว่าจะให้มาเทกบหลุมนี่
ไม่ให้ไม่ขาย
ไม่ฮะไม่ขาย
เดี๋ยวไปซื้อข้าวต้มก่อน
ฮะ ซื้อส้มตำเออ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ช่วยชีวิตเสี่ยบอย เรียบร้อยครับก็จะไปทานข้าวเที่ยงกัน นะครับพักทานข้าวกันนะครับผม เจอกัน คลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานโทรหนึ่งสายจวดพี่น้อง ไป บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เพราะว่าต้องไปติดตามดูเสี่ยบอยว่า บาดเจ็บหนักไหม นะครับ เจ้ามะนาว เพราะว่าสายแตกครับ ไม่ ไม่แน่ใจว่าสายแตกหรือว่าตัว ข้อต่อที่เข้าไปในกระบอกมันไอในอะไรนะ ในกระปุกอะกระปุกไฮดรอลิกมันหลุดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็มารอดูกันครับผม บ๊ายบายครับ